สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่การเรียนรู้ทักษะการใช้งานโปรแกรม Microsoft Excel กันต่อนะครับ หลังจากเนื้อหาตอนที่ผ่านมานะครับ เราได้ทำการ รวมข้อมูลนะครับคำนำหน้าชื่อแบบย่อชื่อนามสกุลนะครับ เข้าด้วยกันแล้วนะครับ ได้คอลัมน์นี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะแยกข้อมูลนะครับให้เหลือเฉพาะชื่อและนามสกุลนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราเพิ่มคอลัมน์ก่อนครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ insert นะครับ ปรับสีพื้นหลังนะครับ แล้วก็เขียนเป็นชื่อนามสกุล ชื่อ แล้วก็สกุลนะครับ เราตั้งชื่อเสร็จครับก็นะครับ เราต้องการแยกให้เหลือเฉพาะชื่อแล้วก็นามสกุลนะครับ ก็พิมพ์แบบเริ่มต้นนะครับ นี่นะครับ คนแรกเพื่อให้มั่นใจนะครับว่ามีเด็กมีความถูกต้องนะครับ ก็เพิ่มไปอีกสักหนึ่งเซลล์ซึ่งบางคนนะครับ ถ้าเกิดว่ามันจะมีรูปแบบอัตโนมัติขึ้นมานะ เราสามารถที่จะเคาะ enter ได้นะครับตอนนี้ครับเราพิมพ์ได้แล้วนะครับ แบบเริ่มต้นของข้อมูลนะครับ ที่เราต้องการแยกนะครับ หลังจากนั้นครับก็ให้เลือกช่วงข้อมูลนะครับ คลิกลากคลุมนะครับ ช่วงที่เราต้องการเติมนะครับ ทั้งหมดนะครับ เลือกช่วงข้อมูลเสร็จนะครับ จากนั้นให้ไปที่แท็บ Data แล้วก็ใช้ Flash Fill นะครับ คลิกนี่นะครับ Excel นะครับก็จะแยกข้อมูลนะครับ ชื่อสกุลออกจากคอลัมน์นี้นะครับ นี่นะครับก็ประโยชน์นะครับของการใช้นะครับ Flash Fill ในการเติมรวมแยกนะครับ เราสามารถทำได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้ก็เป็นประโยชน์นะครับสำหรับทุกคนนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ